ตลก6ฉาก ค้นหาคำสั่งเสียงนะครับ ปรับความละเอียดได้นะฮะสูงสุด 1080 ตัวนี้จอเป็น 1K นะครับความละเอียด 1280 คูณ 720 เปลี่ยนแท็กเดินหน้านะครับ ถอยหลังได้ครบเลย เรา forward ไป
ไม่ได้ห่วงแม่ห่วงผมพี่นะครับเนี่ย
เข้าโหมดกล้องไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องข้างกล้องถอยนะครับเสียงมันจะเบาลงให้ ครับเล่นต่อเนื่องให้
ไปไหนดีครับพี่
โอเคอันนี้คือ YouTube มาแอปพลิเคชันดูหนังออนไลน์นะครับก็เป็น Uflix ที่เราติดตั้งให้ สำหรับลูกค้าที่ไม่มีแพ็กเกจ Netflix หรือ Disney นะครับ ดูได้หมดเลย Shazam นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นซูมอยู่นะฮะ แต่ก็ถือว่าชัดอยู่ นี่นะครับเสียงลง หรือแม้แต่ตอนนี้ลูกค้ามี Account เป็นสมาชิก Disney นะครับตัวนี้ดู Disney ได้ จอบางตัวดู Disney ไม่ได้นะครับไม่แสดงภาพนะครับ มีแต่เสียงแต่ว่าภาพไม่เล่นตัวนี้ดูได้เลย
출발하지.
ต่อมานะครับ Netflix เราก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับมีรองรับความละเอียดสูง บางรุ่นนะครับไม่สามารถรองรับจอ ที่เป็น Netflix เวอร์ชันใหม่ได้ จะต้องลงเวอร์ชันเก่าเลยซึ่งความละเอียดของภาพจะไม่ชัด
Satan the cell will destroy it.
แบบนี้
I'd like to see even one person who isn't scared of that.
I bet I know someone.
นะครับก็ยังเล่นต่อนะครับ
Mildly.
การใช้งาน Google Map นำทางนะฮะ เราก็สั่งนำทางแบบ ไปเซ็นทรัลบางนา นะครับเราอยู่ที่รามคำแหงนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามธารารมหัวหมากซอย 4 เข้าสู่ซอยธารารมหัวหมากเมนเอ
ตัวแอปสั่งนำทางให้เลยนะครับนำทางให้เลยเราพูดแค่ว่าไป ตามด้วยสถานที่ต้องการมันก็ค้นหาและนำทางให้เลยโดยที่ไม่ต้องกดเส้นทางกดเริ่มนะครับ แบบนี้นะฮะเราอยากแบ่งหน้าจอกดย่อแอปนะครับ แอปที่รองรับการแบ่งหน้าจอจะมีอย่าง Netflix Disney ไม่รองรับ แอปที่รองรับแบ่งหน้าจอจะมีหน้าต่างด้านบนตรงนี้นะครับ อย่างผมจะดู YouTube แล้วกันกดปึ้ง เขาจะดึงขึ้นมาทางซ้ายเลย ทีนี้เราจะกลับไปให้ Google Map อยู่ทางขวามือเนี่ยเรากด Home กดไอคอนครับ Google Map ก็จะเด้งขึ้นมาให้นะฮะ ดู YouTube
แล้วนิกกี้นี่ยังจำเป็นอยู่ไหมอะ
นะเวลาเข้าโหมดกล้อง
โอ้ยไม่จำเป็นแล้วไม่เอาละ
ภาพเต็มจอนะครับไม่ได้ขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เล็งมานานแล้วเนี่ย
กล้องรอบคันก็ขึ้นเต็มจอ เราสนใจติดตั้งนะครับจอ Android High Spec นะครับใน Mitsubishi All New Triton โฉมแล้ว Triton โฉมแรกโฉมเก่าโฉมปัจจุบันนะครับใน New Pajero โฉมแรกโฉมเก่าโฉมปัจจุบันเราติดตั้งได้หมดนะครับ พอติดต่อได้เอกครับที่เบอร์ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ หน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอย 9 นะครับถนนเลียบคลองทวีวัฒนาหรือเข้าทางพุทธมณฑลสาย 4กระทุ่มล้ม 18 ก็ได้ครับ นอกสถานที่ก็ถ้าเร่งด่วนนะครับบางทีถ้าเวลาตรงกันก็ออกมาให้ครับ หรือถ้านอกสถานที่ก็นัดล่วงหน้านิดนึงนะฮะ อย่างวันนี้เร่งด่วนปุ๊บงานช่วงบ่ายเราเสร็จพอดีนะครับ ขีดกลางเนี่ยสำหรับ ลาก ขยายจอนะครับแบบนี้
พวกหนูพร้อมนะคะ ปีนี้
ขอบคุณป้าไพรัตน์มากครับสวัสดีครับ
ด้วย